เอาละฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Stardew Valley กันนะฮะ เราจะมาเริ่มเล่นเกมตั้งแต่แรกใหม่
ก็เป็น
ผมก็สร้างตัวจากนั้นก็ เอ่อฟังเรื่องราวรับจดหมายจากคุณปู่นะฮะตัดฉากมาที่แบบว่าเรากำลังทำงานอยู่
ทีผม ตก
แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็ เปิดจดหมายคุณปู่เพราะว่าเออการทำงานนี่มันเหนื่อยจริงๆ อยากจะแบบ อ่า ไปที่หมู่บ้านของคุณปู่ที่คุณปู่ได้เขียนจดหมายไว้นะฮะ
ถึงจุดห้าไมล์นะฮะ
เดินทางโดยด่วนนะฮะแบบ
ดี
ไปโลด จากนั้นก็มาถึงหมู่บ้านก็เจอ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอ่านี่เป็นบ้านเก่าของปู่นายนะ นายจะอยู่ที่นี่ โชคดีแล้วกัน อ่า หลังจากนั้นผมก็ออกมานะ ซึ่งของข้างนอกมันแบบ หญ้ามันขึ้นเต็มเลย ต้องจัดการเคลียร์เสร็จแล้วก็ปลูกหญ้าเข้าไป
ใช่
จากนั้นนะ แล้วก็ไปสำรวจ เก็บของป่าอะไรเงี้ย ผลไม้ป่า แล้วก็ไปทักทายผู้คนนะ
ดูมัด
สวัสดี
อะไรมัด อ่ะ
คนแปลกหน้าเหรอ
ได้แล้วสวัสดี
จากนั้นนะฮะ แล้วก็เข้าร้านค้าไปไปดูว่าเออมีอะไรขายบ้างอะไรเงี้ยนะครับผม
ช่วย
เออ ดูแต่ละอย่างก็คงซื้อไม่ได้ จากนั้นผมก็พยายามไปเข้าห้องคนอื่นนะ แต่ว่ามันบอกว่าไม่สนิทพอฮะ
เรา
ก็เลยแบบเข้าบ้านเขาไม่ได้นะฮะอืมหลังจากนั้นเราก็ต้องออกมา
ตูไปหาโซบัส
ไปดูแผนที่แบบหน้าร้านค้า อ้าว มันมีตารางวันเกิด จากนั้นเราก็กลับบ้านมาทำการฟาร์มนะ
อะไรไหม
กลับมานอน
หนึ่งแรก
จบไปวันหนึ่งนะครับผม วันแรก
ดอกไม้นี่ขายได้นะ
ซึ่งก็สามารถขายดอกไม้ป่าได้
อ๋อผมทำไปแล้วใช่ไหมก็ขายได้
ต่อมาวันที่สองนะ เราก็ได้รับจดหมาย จากนั้นเราก็ไปที่ทะเลเพื่อไปรับเบ็ดมา นี่เป็นเบ็ดเก่าฉันเน่ะ เอาไปใช้สิ อย่างเงี้ยครับ เขาให้เบ็ดเรามา จากนั้นผมก็ไม่รอรีครับผม
ได้
เริ่มเลยด้วยการลองตกปลาดูครั้งแรกนะครับผม อ๋อ ก็ไม่ได้ยากอะไรนี่นะ แต่ปลาเล็กจัง จากนั้นผมก็ไปที่ร้านค้านะ เพื่อไปซื้อ เมล็ดพันธุ์เพื่อเอามาปลูกหาเงินนะ จากนั้นก็ตัดไม้สร้างกล่อง จะได้เก็บของได้ จบไปแล้วฮะ วันที่สอง ในวันต่อมาวันที่สามนะผมก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้วก็มี อ่ะ ฝนตกไม่ต้องทำอะไรครับ ก็เลยกลับไปนอนต่อ จบไปอีกหนึ่งวัน วันที่สี่ผมก็เลยออกไปที่ทะเลเพื่อไปตกปลาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเออยังติดใจ แต่รู้สึกรอบนี้ตกปลายากขึ้นนิดนึง ปลามันดิ้นนะ ปลามันดิ้น มันต้องกด กดคลิกเมาส์นะ เพื่อให้ปลาอยู่ในเกณฑ์เกรดสีเขียว ถ้าเกรดด้านข้างมันเต็มก็คือแบบมันจะจับปลาได้นะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เดียว นิดเดียว อือ ได้แล้ว โอเคครับผม จากนั้นผมก็ไปซื้อเม็ดซีดมาเพิ่ม ก็คือเมล็ดพันธุ์นะ เอามาปลูกเพิ่ม จากนั้นก็เข้านอนนะครับผม เฮ้ย เลเวลปลา เลเวลตกปลาอัพ วันต่อมาผมก็ตื่นมาวันปกตินะฮะวันที่ห้า ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่หน้าบ้านผมแล้วก็ถามว่า สวัสดีจอมบอย เห็นแมวนี่ไหมอ่ะฮะ เนี่ยผมก็โอเคครับผม จากนั้นก็เห็นแมวก็รับแมวมาเลี้ยงนะจากนั้นเราก็เดินไปที่เหมืองนะ วันนี้ ทำการฟาร์มครับซึ่งคุณปู่ตาเดียวเขาให้ดาบมา ผมก็เอามาฟาร์มใน dungeon เลยกลายเป็นเกมฟาร์มไปซะแล้ว จบไปอีกหนึ่งวันนะ ขึ้นต้นวันที่หกมา ผมก็ออกมาอ่าทักทายแมวต้องลูบแมววันละหนึ่งครั้งนะจากนั้นก็เข้าไปฟาร์มต่อรู้สึกยังติดใจ ไปฟาร์มหินไปฟาร์มแร่อะไรอย่างนี้ ข้างในนี้จะมี copper นะครับผมซึ่งเป็นแร่ทองแดงที่เราสามารถเอาหลามเอาหลามเอาหลอมเป็น แท่ง copper bar ได้นะฮะ ห้าชิ้นกับถ่านหิน เสร็จแล้ว copper bar เราก็จะสามารถอัปเกรดพวกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเราได้นะครับผม โดยต้องใช้เงิน สองพัน ด้วยแต่เงินยังไม่มีก็เลยกลับไปนอน จบไปวันหนึ่งนะหลังจากที่ขุดไปมากมายเลเวลการขุดของเราก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวล นี่คือผลงานที่เราสามารถทำได้ รวยมากครับ ตัดมาอีกวันหนึ่งนะครับผมวันที่เจ็ดนะไก่ขันตอนเช้าจากนั้นผมก็ออกไปข้างนอก แล้วก็มีอีเวนต์เกิดขึ้นฮะ ผู้ใหญ่บ้านพาไปยัง ที่ ศูนย์รวม ศูนย์รวมเก่าแก่นะ พาไปดูว่าเออข้างในเป็นยังไงพอเราเข้าไปกับ คุณผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นแหละ เราก็เจอกับแบบ อ๋อข้างในเนี่ยทำไมมันมีของพวกนี้มาอยู่ได้เหรอเนี่ยสงสัยเด็กๆมาเล่นกันมั้งอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ใหญ่บ้านก็คิดอย่างนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่สปิริต สปิริตซึ่งแอบเข้ามาอยู่ข้างในซึ่งมันออกมาให้เราเห็นนะแต่ผู้ใหญ่บ้านไม่เห็น ดังนั้น เราก็เลยตกใจนั่นอะไรอ่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็ถามเกิดอะไรขึ้นเหรอเห็นอะไรหรือเปล่า เห็นอะไรอย่างนั้นเหรอ ทำให้ฉันตกใจนะ เออ แล้วก็เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ตกใจนะหลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็บอก อืมอะไรไม่รู้ ฉันเราเป็นห่วงนายจริงๆเลยจอยบอย อ่ะจอมบอยนะพูดผิดแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้า dungeon ต่อเหมือนเดิมนะ ไปฟาร์มอีกเล็กสักเล็กน้อยกลับมาโอ้วันนี้คือฟาร์มดึกมากเลยผมก็ออกมาซะดึก จากนั้นก็กลับบ้านมานอนนะ ต้องทักทายแมวก่อนเงี้ยว อย่างนี้นะ หลังจากนั้นก็เข้านอน และแล้วก็ขึ้นมาในอีกวันหนึ่งนะครับผมวันที่เจ็ด วันที่เจ็ด ไปวันที่แปดครับผมจบวันที่เจ็ดไปแล้ว จากนั้น วันนี้มีจดหมายส่งมาให้เราจากพ่อมดครับผมพ่อมดบอก นายอะเห็นสปิริตที่บ้านเก่าใช่ไหม เอาละไหนๆก็ไหนๆมาหาฉันแล้ว ลองดื่มยานี่สิ พอเราดื่มปุ๊บเราก็รู้สึกเฮ้ยมีพลังงาน energy เพิ่มนะฮะ จากนั้น เราก็รู้สึกเออนี่มันเมา เมา เมา เราเหมือนได้กินกัญชาเลยนะครับเมา กำลังเคิมครับกำลังเคิม พอจบอีกวันนึงเราก็ไปเห็นป้ายอะไรนะความต้องการของ มารุนะครับ มารุบอกว่าอยากได้ของ ที่เป็นแครอทถ้ำนะฮะ เราก็เลยไปซื้ออาวุธใหม่ เพื่อจะมาล่ามอนเสร็จแล้วเราก็ไปหาแครอทถ้ำมา ส่งให้แก่มารุมารุก็บอกว่าขอบใจมาก หลังจากนั้นเราก็กลับไปนะฮะนอน แล้วแล้ว ก็ผ่านวันที่เก้าไปได้ หลังจากนั้นนะครับผม พอจบวันที่เก้าก็คือวันที่สิบ แน่นอนฮะวันนี้ก็เป็นวันว่างๆไม่มีอะไรผมก็เลยเอาแร่ที่ได้จากการขุดครั้งที่แล้วนะฮะ เอามา แกะดู ว่าข้างในหินมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้พวก ของต่างๆของแปลกๆเนี่ยซึ่งเราสามารถเอาไปบริจาคที่มิวเซียมได้ครับผม หลังจากนั้นเวลาที่เหลือผมก็เอามาปลูก เพราะว่าเมื่อเราเอาของบริจาคที่มิวเซียมเราก็จะได้พวกเมล็ดพันธุ์เป็นของรางวัลมา ผมก็ทำการปลูก แต่ค่าพลังงานไม่พอจึงต้องกลับไปนอน แล้วก็จบวันไปอีกวันหนึ่งนะฮะวันที่สิบจบไปแล้ว วันที่สิบจบไปแล้วยังไงมาต่อกันที่ part หน้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอปืน